ช่างงามอีกแล้ว ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยได้ไง ติดแล้วติดแล้ว ทำไม ไม่เล่นเลย ฮะ ยังยังไม่มาเลย
เดี๋ยวผมรอขับพี่เปิ้ลเนี่ยไหวเปล่า ว่าไม่กล้าขึ้นแล้วมา มันกล้า
ขึ้นมารอมึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
ยังไม่มาเลย มาแล้วมาอยู่ตรงนี้นี่ เอาเลยไม่ได้มันจม ขันหลังหมากระดอนนี่ลุ่มนี้แหละเชื่อไหม เฮ้ย หลงทางแล้วเนาะ
มาเลยมาเลย เฮ้ยเนินเนินเนินรับแขก
อ๋อขันน้อยเมื่อกี้ไง มันต้องนั่งถังหน้ามันเบาอะ หน้ามันลอยมาเลยเห็นไหมล่ะนะ หน้าหน้าหน้ามันลอยมายาวเลย อย่าเล่นข้ามมากเด้อไม่ ปั่นพวกทางเละหมดเลยวันนี้ <laughs> มันไม่ขึ้นแล้วนะ นี่ครับเนินรับแขก จูงขึ้นกันแล้วครับ มันเบาเกินไงว่ารถนะ
คอมเลย
คอมเลย
หมดยัง
เกาะเกาะขาดขึ้นด้วยอะ
ไม่แล้ว
รถอะไรอ่ะ
ไม่อะ
นี่รถอะไรวะ
จี พี เอ็กซ์ ก็ไม่ใช่เหรอ
จี พี เอ็กซ์ เหรอ
งานงอกเลย <laughs> เฮ้ยมีรถยนต์ใคร
ไปไหม้มาแถวเนี้ย
ขึ้นมา
มาขึ้นมา
ขึ้นมา
มาเร็ว
ขึ้นมา
ยัง เงียบกริบเลยวะ
เย้
ไม่รู้ยังไงกลับลงไป
ต้องลากขึ้นมาแบบมีแรงอะต้องมีแรงส่งมันถึงจะขึ้นมา เออลงมางั้น
เทคสอง
เหลือใครอะ
พี่เปิ้ล
เหลือ ข้าวหลามข้าวหลามมายังวะ
ยัง
ยัง
ฉลามรัดรัดแล้วเฮ้ยซีบีสุดวะเฮ้ย โอ้ยซีบีอะ
มาเกียร์อะไรนะ
น่าจะเกียร์สองแล้วมั้ง
มันเกียร์สองมาแล้วมั้ง
เกียร์อะไรอะ
เร่ง
เกียร์อะไรวะนะ
มันเกียร์สองแล้วปะ
หมดยังอ่ะ
หมดยัง
ข้าวหลามคือมันอ้อมมั้ง ข้าวหลามอ้อมไม่ไหว
ฮู้ นี่ครับเนินรับแขกเนินแรก
พี่กลับไปแล้ว
โอ้โห
ไหนตรงนี้แหละ
ไหนต้องเดินขึ้นนี่ไง
ตรงนี้แหละ